เบอร์อะไรคะ
เบอร์แปด
อ้าว อ่า เบอร์แปด เดี๋ยวค่อยไปดูเบอร์แปดของมี่นะคะป๊าป๊าเสียมไหม
โอเค แล้วไม่เอา
อ่า เดี๋ยวแม่เสียมบ้าง อ่ะ พา อ่า ไปดูเบอร์แปด
ไป
เบอร์แปดให้อ่าน
ไปอยู่นี่หรือเปล่าใช่
ไหน ไหนเบอร์แปด ดีไหม
นี่หรือเปล่า อยู่ตรงนี้ ใช่ไหม ใช่
ไม่มี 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 อ๋อ อันนี้ช่องมันไม่มีแล้วใช่ไหม มีนี่ เบอร์แปด แต่เหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวนะ
เดินข้ามลูกไม่เหยียบธรณีประตู อ่า โอเค
โอ้โห
อืม ใส่ ใส่รองเท้า
น่ารัก
ไป เดินตลาดต่อช้อปปิ้ง
น่าอะไร
ยังไม่ดีโอเค
ชอบไหมคะ?